สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแก้ง่วงยามบ่ายกันนะคะ ด้วย <laughs> นำเสนอทำเองทำเมื่อวานนะคะ ดูจาก TikTok นี่แหละ ดองมะกรูดใส่น้ำผึ้ง แล้วก็ใส่มะนาวด้วย เขาบอกว่า 3 วันค่อยเปิดกินได้ แต่อันนี้คือทำเมื่อวานนี้ วันนี้เอามาที่โรงเรียนด้วยเลย เมื่อเช้ากินไปแก้วหนึ่งแล้ว เรียกความสดชื่นกันรอบบ่ายนะคะ หิว ไม่ใช่หิวหรอก ง่วงนอน อ่ะ ตอนนี้เด็กกลับไปแล้ว บ่าย 3:24 นาทีนะคะ เด็กอนุบาลกลับไปละ ก็เอามะกรูด มะนาว ดองใส่กับน้ำผึ้ง แล้วก็ใส่เกลือนะคะ แล้วก็มาผสมน้ำอุ่นน้ำร้อน แล้วก็เอาน้ำเนี่ยใส่ด้วย สดชื่นดีนะ มันจะเป็นรสชาติแบบ ใส่น้ำมันด้วย น้ำที่ออกมาก็จะเป็นน้ำจากไอ้นี้นะคะ เนี่ย น้ำจากมะนาวมะกรูดแล้วก็น้ำผึ้ง ชงใส่น้ำอุ่นน้ำร้อนดื่ม เมื่อเช้าไปแก้วหนึ่งแล้ว อันนี้รอบบ่าย ง่วง แก้เพลีย ชิมดู หอมค่ะ น้ำมันหอมระเหยจากมะกรูดหอม แล้วก็มีรสหวานของน้ำผึ้ง เปรี้ยวๆ หวานๆ หอมๆ สดชื่น วันนี้ยังไม่กินกาแฟ ยังไม่จิบกาแฟสักแก้ว จิบแค่เนี่ยนะคะ อ่ะ ลองดู ลองดู เขาบอกว่า แก้ขับเสมหะ แก้ไอขับเสมหะ แล้วก็เลือดหนืดนะคะ แก้เลือดหนืด แต่สำหรับตัวครูกินก็คือ ให้สดชื่น แล้วมะกรูดมันเยอะเฉย มะกรูดมะนาวเยอะมากค่ะ เข็ดฟันด้วย ลองทำทานดูนะคะ แล้วเราไม่หิวกาแฟเลย ไม่อยากกินกาแฟเลย จิบด้วยกันค่ะรอบบ่าย ลองดูนะ รสชาติโอเคเลยแหละ